ก่อนที่จะเริ่มที่คำถามแรก ดิฉันอยากจะทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะ
โอเค
จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้มีปัญหา ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ
โอเค
แต่ว่า
โอเค
อืม
มาเริ่มที่คำถามแรกกัน เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกว่าเกมใน Facebook เริ่มสร้างปัญหาให้กับคุณ
อย่าเรียกว่าปัญหาสิคะ ดิฉันไม่ได้มีปัญหา
โอเค
ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันไม่ได้มีปัญหา
โอเค เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มตั้งข้อสงสัยกับเกมใน Facebook
จริงๆแล้วดิฉันก็เล่นเกมอยู่ไม่กี่อย่าง Angry Bird Candy Crush
โอเค
Dispig
โอเค
หุ่นอะไรกินกล้วย
โอเค คุณลองเล่าถึงเกม Angry Birds ให้ฟังหน่อยครับ
ก็เป็นเกมที่ใช้นกยิงหมู เล่นไปได้ไม่เท่าไหร่ นกหมด แต่ว่าหมูไม่หมด ไม่ทันไรก็จบเกมแล้ว มันก็ไม่ได้ไปเล่นต่อด่านไหนสักที เล่นยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ
โอเค โอเค มาที่คำถามสุดท้ายนะครับ คุณทราบมาก่อนไหมครับว่าแอปใน Facebook เนี่ยมีของปลอมอยู่ด้วย
ไม่ค่ะ ดิฉันไม่ทราบ แล้วเรามีวิธีสังเกตไหมคะว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม